หน้า ฉีดแล้วยังเสี่ยงสูงโอ้โห ฉีดวัคซีนยังเสี่ยงสูงเหรอ วิจัยชี้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดสแรกยังเสี่ยงติดเชื้อกลายพันธุ์เดลต้าระดับสูงว่างั้น นะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานสถาบันเซรุ่มแห่งเดนมาร์ก เอส เอส ไอ แถลงว่าความเสี่ยงเป็นโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โควิด สิบเก้า ชนิดกลายพันธุ์เดลต้ายังอยู่ในระดับสูงแม้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดสแรกแล้วก็ตามเห็นไหม มันยังประมาทไม่ได้เลยนะอ้าวแต่ฉีดก็ดีก็ไม่ฉีดนะ ก็เอาฉีดไปก็เพิ่มภูมิต้านทานไปแต่อย่างไรก็ตาม นะ อย่างไรก็ตาม มันก็ยัง เสี่ยงสูงอยู่เพราะฉะนั้น พฤติกรรมที่ถูกต้องนะยังมีความจำเป็นอย่างมากเลยในการป้องกันนะล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือยังมีความจำเป็นและถ้ามีความรู้มากกว่านั้น ถืออริยศีลทำสมดุลร้อนเย็น ทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงเกื้อกูลแบ่งปันกันนั่นแหละนะ จึงจะ ป้องกันได้ดีที่สุดเลยนะ <coughs> ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ อังกฤษติดเชื้อโควิดลดวูบแต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนเดลต้าอาจกลายพันธุ์อีกว่างั้นอ้าวอังกฤษเขาบอกโอ้โหต่อเนื่องกันหกวันแล้วว่างั้นลดวูบนะ ของเขาลดวูบเป็นไงนะลดกัน หก หกวันติดต่อกัน เหลืออยู่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย รายต่อวันนะ คือลดวูบของเขานี่คือยังมากกว่าประเทศไทยอยู่ <laughs> ลดวูบของเขาก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่นะ นะ แต่อาจเพิ่มสูงอีกหลังรัฐบาลยกเลิกมาตรการคุมเข้มเขาว่างั้นนะคือพอติดเชื้อเข้มเข้าไปมากๆเขาก็คุมเข้มไงคุมเข้มแล้วลดวูบเลยนะแต่ทีนี้พอเขาคลายอีกเป็นไงมันก็จะขึ้นอีกนะ <coughs> นั่นแหละ สรุปแล้วที่มันดีขึ้นเพราะว่าเขาคุมเข้มนั่นเอง นะ ท่านนั้นที่ฉีดวัคซีนมากก็ยังเอาไม่อยู่แต่คุมเข้ม ร่วมมือกันปฏิบัติเข้มข้นก็เอาอยู่ นะพอเริ่มที่จะลดลงตอนนี้เรา ยกเลิกมาตรการอีกมันก็จะขึ้นอีกเขาคาดการณ์กันอย่างนั้นก็จริง ทุกประเทศก็เหมือนกันหมดเลย ถ้าคุมเข้มก็ก็ลดลงถ้าไม่คุมเข้มก็เพิ่มขึ้น